แบบทึ่งได้แบบในในทุกๆแบบทุกๆวันที่แบบเหมือนเขามีเรื่องเซอร์ไพรส์เราตลอดเวลาอะไรเงี้ย คือแบบ ถ้าหนูกล้าอันอันนี้มันเป็นความรู้สึกหนูคนเดียวนะ หนูกล้าพูดว่าแบบเขาเป็นคนคนหนึ่งที่ เขาเป็นคนคนหนึ่งที่แบบว่า มีครบทุกอย่างในตัวตัวเองอะคือพี่อิงอะพี่อิงเป็นคนคนที่ทำให้หนูอะ
ใช่
ทำให้หนูลบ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 ประโยคอันเนี้ยออกจากใจเลยว่า เมื่อก่อนจะเราจะชอบได้ยินคำว่า เราจะชอบได้ยินคำว่าแบบ คนที่ทำอะไรได้หลายๆอย่างในเวลาเดียวกันหรือหรือทำได้ทุกอย่าง
อืม
แต่ว่ามันจะไม่เก่งสักอย่างแต่ว่ามันใช้ไม่ได้กับพี่อิงทุกคนมันใช้ไม่ได้กับพี่อิงจริงๆนะคือพี่อิงอะ ความสามารถเยอะแล้วทำได้ทุกอย่างทำได้ทุกอย่างแล้วคือเขาทำได้ดีทุกอย่างด้วยด้วยนะแบบในเวลาแบบ
ใช่
ในระยะเวลาอันสั้นด้วยอ่ะมันแบบมันคือแบบ เขาแบบลบ ลบแบบประโยคนี้ออก ออกจากหัวหนูไปเลย แบบ แบบลบความคิดแบบแบบนั้นออกไปเลยว่าแบบมันมีจริงๆนะคนที่แบบทำได้อะไรได้ได้หลายๆอย่างแล้วแบบทำได้ดีทุกอย่าง จริงๆเขาทำได้ทุกอย่างจริงๆแบบ แบบ
เขาทำได้ทุกอย่างอ่ะ
จริงๆอ่ะจริงๆนะ
ให้เขาทำอะไรอีกอ่ะ เขาทำได้หมดเลย
แล้วเขาเป็นคนที่หัวไวมากแบบเรียนรู้ไวมากๆอ่ะ
จริง
อย่างเวลาแบบสคริปต์ถ่ายงานเนี้ยเขาสามารถอ่านรอบเดียวแล้วก็อัดได้เลยอ่ะทุกคนคิดดูสิ
เขาทำได้ไงอ่ะ
มันแบบ so amazing มากอ่ะแบบว่า แบบโอ้
ฉันยังจำไม่ได้เลยค่ะบางที
จริง แบบสคริปต์ยาวๆอย่างเงี้ยหรือหรือเวลาเวลาไปหน้างานหน้าไลฟ์อ่ะทุกคน
แค่เขามองอ่ะ
ทุกคนอ่ะทุกคนจะทุกคนอาจจะไม่ได้เห็นตอนก่อนที่เขาจะไลฟ์ใช่ไหมแต่ว่ามันจะมีช่วงเวลาที่เขาต้องบีบสคริปต์บีบนู่นบีบนี่อ่ะแล้วมีคนหน้างานที่ที่เราไปนั่งดูเขาหน้างาน เขาสามารถจำรายละเอียดได้ ได้แบบหนึ่งครั้งจากจากการที่แบบ
มอง
พี่ทีมงานอะไลฟ์
พูดแล้วมอง
ไอ้ที่พี่ทีมงานพูดพูดบอกเขาแค่หนึ่งครั้งอะเขาสามารถจำได้แบบ
ไอ้ยพูดแล้วบอก
แบบรายละเอียดแบบทั้งหมดเลยแบบ
เขาแค่พยักหน้าทุกคนเขาก็
คะ
เขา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 พยักหน้าค่ะ
คะ คะพี่คะพี่อิง
ค่ะค่ะแล้วเขาก็
หนูยังไม่หนูยังไม่เข้าใจเลยพี่อิงเข้าใจแล้วเหรอคะอะไรเงี้ยเขาเป็นคนเข้าใจอะไรไวมากๆแบบจำไวสุดๆเลยอะจริง
โอเค เป็นคนเก่ง
ๆจริงเป็นคน
so amazing
แบบ จริงแบบ so amazing มากจริงๆเขาแบบเป็นคนที่แบบ มหัศจรรย์สุด
ใช่เหมือนที่บอสบอกอะว่าอิงฟ้าเป็นคนมหัศจรรย์
ๆทีมแอดได้ตามไปพี่อิงไปอิงฟ้าไหมคะไม่ได้ไปเลยค่ะ
มันใช้เงินเยอะมากทุกคนอเมริกาเหรอ
ใช่มันใช้ใช่มันใช้เงินเยอะมาก
ใช้เงินเยอะมากแล้วไหนจะวีซ่าอีก มันก็ไม่ได้ผ่านง่ายๆทุกคน
ๆใช่เขาเป็นคนเก่งมากๆแบบ คือแบบหนูแบบทึ่งในตัวเขาแล้วในแบบในตัวเขาเองแบบทึ่งแบบมีเขามีอะไรให้ทึ่งได้แบบ ตลอดเวลาเลยอย่างเงี้ย
บางเรื่องเขาบอกไม่เป็นไรหรืออะไรเงี้ยเขาก็เป็นนะ
พี่ฟ้าใช่คนไหมเขาถาม
เขาเป็นคนมหัศจรรย์
ใช่เขาเป็นเด็กมหัศจรรย์
<laughs> เขาเป็นเด็กมหัศจรรย์
ไม่เราคือแบบมันไม่ใช่มันไม่ได้หาง่ายๆนะทุกคนคนแบบเนี้ย
คนแบบเนี้ย
คือแบบ จริงๆอ่ะ แล้วคือเขาแบบ เขาแบบทำให้แบบหนูตกหลุมรักเขาได้แบบเพิ่มขึ้นแบบในทุกๆวันนะทุกคน ไม่รู้สิคือทัศนคติในการใช้ชีวิตเขาดีมากหนูชอบแบบหนูชอบฟัง
แล้วเขาแบบมีพลังบวก
หนูชอบฟังเขาไลฟ์แบบ หนูชอบฟังเขาไลฟ์แบบมากๆเวลาเขาพูดแบบ
ใช่
พูดแบบเหมือนแบบ แบบว่าแนะนำการใช้ชีวิตอะไรเงี้ย บางทีหลายๆหลายๆอย่างที่เขาพูดอะ
คือปงตามเขาเลยอะ
นัมโมแฟนอินเตอร์จะสั่งเสื้อเพิ่มให้เขาทักทวิตเตอร์มาเลยค่ะทวิตเตอร์บ้าน
ถ้า inter fan ทัก แอทอิงฟ้าด้อมทวิตเตอร์มาเลยค่ะ
แอดอิงฟ้าด้อมฮะ ไม่มีใครเหมือนอิงฟ้าแล้วก็ไม่มีใครแทนได้คนอะไร
แต่ให้เขารีบทักมานะ
โคตรเก่งจริงๆทุกคนเขาสามารถแบบทำได้ คือหนูชอบฟังพี่ฟ้าพูดในไลฟ์มาก คือหนูหนูถึงอยากให้พี่ฟ้าแบบจัดแบบแบบไมโครแบบ
เดี่ยวไมโครโฟน
แบบเออเหมือน talk อะเหมือนทอล์กโชว์อะเราสามารถฟังเขาพูด
เหมือนเดี่ยวอะเหมือน talk
ได้แบบเป็นชั่วโมงแบบสองชั่วโมงสามชั่วโมงได้เลยอะ
พี่เชื่อว่าถ้าแบบว่าเขาจัดแบบทอล์กโชว์เป็นแบบเกี่ยวกับอิงฟ้า แบบมาเล่านู่นนี่นั่นที่เขาอยากจะพูดอะไรก็ได้อะไรอะไรเงี้ยพี่ว่าคนต้องแบบเยอะมากๆอ่ะ
จริงๆมันน่าสนใจแบบว่า
น่าสนใจมากนะ
เขาเป็นคนมีพลังบวก
การทำโปรเจกต์เนี้ย
เขาเป็นคนมีพลังบวกให้คนแบบ
ใช่
เยอะมากๆอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆอ่ะพี่ฟ้าเป็นคนคิดบวกแบบ แบบเป็นคนคิดบวกมากๆทุกคนแบบมากๆจริงๆเป็นคนแบบคิดแบบไม่ค่อยคิดไม่ค่อยคิดอะไรในแง่ร้ายแล้วก็ไม่เคยแบบ
มาก
ไม่เคยเกลียดใครแล้วก็แบบว่า ก็นั่นแหละทุกคนเขาเหมือน เขาเป็นคนที่แคร์ความรู้สึกคนอื่น ก่อนความรู้สึกตัวเอง จริงๆนะ
เขาชอบบอกเขาไม่เป็นไร
ใช่เขาชอบบอกว่าเขาไม่เป็นไรอะไรเงี้ย
แต่คือจริงๆเขาอาจจะเป็นนั่นแหละ แต่เขาแค่แบบ อืมไม่เป็นไร ฉันน่ะไม่เป็นไรแต่แบบแฟนคลับฉันต้องแบบโอเคอะไรแบบเนี้ย
อืม
แต่ฉันน่ะไม่เป็นไร
อืม นั่นแหละทุกคนมันก็เลยทำให้หนูแบบ
อยากรู้อะไรอีกไหมทุกคน
ตกหลุมรักเขาแบบมากๆแบบแบบซ้ำๆตกหลุมรักเขาแบบซ้ำๆอะไรเงี้ย เอออีกอย่างหนึ่งที่ทีมแอดมินเราเราแบบเราแบบแบบใจเหลวมากใจเหลวกันมากๆก็คือเวลาพี่อิงอ้อนอยากกินอยากกินของกิน
อ่า
<laughs> พวกเราจะใจเหลวมาก ทุก เวลาแบบว่าเวลาพี่ซันหรือว่าพี่ปายห้ามไม่ให้เราแบบซื้อของกินให้พี่อิงเราก็จะแบบเอาละข่มใจละทุกคนเตือนตัวเองกันไว้ว่าอย่าซื้อนะอย่าซื้อนะ
ก็ถ้าเขาไม่อ้อนนะก็จะไม่ซื้อ
ไหนแล้วสาวอยู่เดอะสตรีทแล้วค่ะคุณพี่ก็ถึงแล้วค่ะ
ใกล้ถึงแล้วค่ะ
คือแบบว่า คือก็นั่นแหละทุกคนก็รู้แหละว่าทีมแอดมินอ่ะเป็นขึ้นชื่อเรื่องตามใจลูกเก่ง เวลาลูกอยากกินอะไรก็คือหามาให้ แล้วคือเราพวก
ตามใจเรื่องกินนะทุกคนไม่ใช่ไม่ใช่ว่าทุกคนจะเดี๋ยวมาว่าแอดมินว่าตามใจอะไรไม่เป็นเรื่องนะ
ใช่ตามใจเรื่องกินเราจะส่วนใหญ่เราจะตาม
ทุกคนต้องแยกแยกนะ
เราจะตามใจพี่อิงเรื่องกิน <laughs> แล้วเราก็คือแบบว่า
เหมือนคลิปที่ทุกคนเห็นใน TikTok อะ
คือเราแบบใจเหลวตลอดเลยว่าเราแบบเวลาพี่อิงแบบทำหน้างูแบบว่าอยากกินนู่นอยากกินนี่
ล่าสุด อืม เหมือนในบ้านมหาเฮงที่ที่มีคนลงใน
มันแบบว่า
TikTok ที่แบบทำหน้าแบบอ้อนๆอะไรอย่างเงี้ย
มันบัดได้จริงๆเราจะมีการผลักหลังกันเล็กน้อยไปสิไปสิ <laughs> นี่ก็คือแบบว่า คือแค่พี่อิงพูดมาว่าอยากกินก็คือเกียมเก็บกดโทรศัพท์ละว่าอยากกินอะไรลูกอยากกินอะไร
หาละ
ลูกอยากกินอะไร แฟนคลับบราซิลกำลังสั่งเสื้อนะอย่าเพิ่งลงนะกำลังคุยให้อยู่โอเคฮะ
ทักมาได้เลยจ้า
มันก็แบบช่วงนั้นที่พี่ซันห้ามเราก็พยายามแบบไม่ไม่ไม่ให้ไม่ให้
แต่ช่วงที่ห้ามมะม่วงเปรี้ยวเราก็ไม่ให้จริงๆนะทุกคน
เราก็ไม่ได้ส่งนะเราเราก็ไม่ได้แบบส่งให้กินจริงๆ
ช่วงที่มันแบบเข่งๆที่พี่ซันแบบว่าแบบห้ามเลยอะจริงๆอะไรเงี้ยเราก็ไม่ส่งไม่ให้
ทุกวันนี้เวลาเราไปต่างจังหวัดอะคือหลังรถเราอะหลังรถเราสามคันอะสมมุติถ้าเกิดเราไป ไปสองคันหรือสามคันอะ ข้างหลังรถที่ standby อะส่วนใหญ่ก็จะเป็นของที่เตรียมให้พี่อิงเอ่ยเตยใจ แบบเตรียมเสบียงทุกอย่างไว้หลังรถอะไรเงี้ยแบบที่แบบมันจำเป็นต้องเตรียมแบบเราจะมีแก้วยาติไว้แบบติดที่รถไว้กันละคนแล้วแบบสองใบสามใบอะไรอย่างงี้เพื่อเตรียมไว้ให้พี่อิงมีผ้าห่มผ้าคลุมขาเอยเตยใจ
ผ้าห่ม เสื้อกันหนาว
เสื้อกันหนาวต่างๆทุกวันนี้รถแทบจะแบบ เป็นรถบ้านแล้วนโมถ้าส่งไปบราซิลค่าส่งเท่าไหร่คะพี่จ๊อบ
ให้เขาทักมาเดี๋ยวบอกมันบอกในนี้ไม่ได้
ให้เขาทักมาในแบบแบบใน ดี เอ็ม ทวิตได้เลยฮะ เดี๋ยวพี่จ๊อบแจ้งเองเพราะหนูก็จำไม่ได้เหมือนกันพี่จ๊อบก็จำไม่ได้เดี๋ยวต้องไปเปิดดูก่อนฮะ
แต่ไม่ได้ มันต้องเช็คในเว็บไปรษณีย์ค่ะทุกคนแต่ว่า มันมันมีแบบหลายประเทศมากเยอะจำไม่ได้เพราะว่าแฟนคลับพี่ฟ้าก็คือ
อะไรทุกคน
เยอะมากหลายประเทศมากที่ส่งไป
เวลาเราออกต่างจังหวัดหรือว่าไปตามงานพี่ฟ้าอะไรเงี้ยเราก็จะแบบ เราก็จะต้องเตรียมทุกอย่างไว้ให้พร้อมที่สุดเท่าที่จะทำได้
เราถึงไม่ค่อยบินไงทุกคนส่วนใหญ่เราขับรถ
ใช่ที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 มแอดมินเลือกที่จะไม่บินเวลาออกต่างจังหวัดก็เพราะอย่างนี้แหละ
น้อยมากที่จะบิน
ถ้ามันไม่แบบงานแบบกระทันหันที่
ไกลจริงๆหรือกระทันหัน
นานที่แบบมันต้องมันกระทันหันต้องแบบหลายจังหวัดติดอะไรเงี้ยเราก็จะพยายามแบบขับรถไปกันเองเพราะว่าของ
อ่า
ที่แบบเรา standby ให้พี่อิงอ่ะมันแบบมีแบบหลายอย่าง อยากรู้ค่ะลางานกันได้ไงคะทุกทุกทุกงานตาลายเขาบอกว่าตาลายโอเคทุกคนดูพี่อิงไปก่อนนะไม่ต้องดูหนูหรอก
นักบินอวกาศคนดังของรัสเซียมาเยือนภูเก็ต ใช้เขาใช้บริการที่ร้าน
คือ
ลาไว
เขาอยากรู้ว่าเวลาพวกเราลางานเราลากันยังไง
ก็ลาป่วยมั่ง
ลาป่วยมั่งลาลากิจมั่งลาธุระบ้างลาครึ่งวันบ้าง
ลาไปธุระมั่งลา ลา ลาทุกอย่างที่ลาได้ค่ะ
แต่จริงๆอ่ะเรา
ไปต่างจังหวัดมั่ง
คือถ้าไปต่างจังหวัดอ่ะ คือถ้ามันเป็นต่างจังหวัดที่เราต้องไปหลายๆวันอ่ะเราพยายามจะไปกันให้ได้แบบครบทุกคนเพราะว่า เวลาไปหน้างานแล้วมันมีงานหลายๆวันอ่ะ ทุกอย่างมันจะค่อนข้างวุ่นวายมากหน้างานเราก็เลยพยายามที่จะแบบไปกันให้แบบครบทุกคนอะไรเงี้ยเพราะว่า
เราเคยไปกันแค่หนึ่งคนหรือสองคน
เราเคยไปกันแบบจังหวัดละหนึ่งคนหรือสองคนน่ะมันแบบมันเหนื่อยมากทุกคนแบบมันเหนื่อยแบบเหนื่อยจริงๆแบบเพราะว่า
ตาย มันตายทุกคนไม่ไหว
เพราะว่ามันไม่ไหวจริงๆอย่างรอบนั้นอะงานมิตร
มหาสารคามไงที่ไปกับใครนะสองคนอ่ะ
ไปกับพี่แอมสองคนไม่แล้วมันมีงานหนึ่งที่หนูไปคนเดียวเชียงใหม่มิสเชียงใหม่ค่ะมิสเชียงใหม่ที่หนู
เออ เออ มิสแกรนด์เชียงใหม่ปะตอนนั้นอะที่ประกวดอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่มิสแกรนด์ meeting meeting เชียงใหม่
ไปงานอะไรวะ
เอ้ยไม่ใช่ meeting
ใช่เหรอไม่ใช่ประกวดมิสแกรนด์
ไม่ใช่มันเป็นมิสเป็นมิส เอ็ม จี ไอ ที่ไปเชียงใหม่
เออมีอยู่เออเออใช่
ใช่ที่หนูไปคนเดียวแล้วหนูคือแบบ ทุกคนมันเหนื่อยมากจริงแบบงานนั้นเป็นงานที่หนู หนูบอกพี่ๆในกลุ่มเลยว่าหนูขอร้อง
แล้วไปหลายวันด้วย
หนูขอร้องเลยนะว่าไปต่างจังหวัดอะอย่าไปคนเดียวหรือไปสองคนมันไม่ไหวจริง
จำได้วันนั้น
เพราะว่าแบบ
สามสี่วันเนาะ
เพราะว่าหน้างานอะแต่ละจังหวัดมันไม่เหมือนกันจริงๆทุกคน มันไม่เหมือนกันแบบไม่เหมือนกันจริงๆ คือแบบว่าอย่างอย่าง
ทุกคน
อย่างแบบจังหลายๆจังหวัดที่เขาแบบไม่พี่อิงไม่เคยไปเงี้ยแล้วพี่อิงจะโดนลุมแบบว่า
มันไม่ใช่แค่
ทั้งสนามบินทั้งงานอะไรเงี้ยมันต้องแบบ
มันไม่ใช่แค่เราช่วยแบบว่าดูแฟนคลับดูพี่ฟ้าไม่ให้แบบแฟนคลับลุมอะไรอย่างงี้นะ
มันแบบ
มันเราทำหลายอย่างอ่ะทุกคนบางทีมันก็แบบไม่ไม่ไม่รู้จะพูดออกมาเป็นยังไงอ่ะ
หลายๆอย่าง ใช่ มี เอ็ม จี ไอ คือหนูไปคนเดียวแบบงงมากแบบวันรอบนั้นเพราะว่า
ช่วงนั้นมันเป็นวันธรรมดาแล้วก็ไม่มีใครลางานได้
ทุกคนไม่ว่างอ๋อหนูไม่ได้ลางานแต่ว่าออฟฟิศหนูหยุด
หยุด
หนูเลยได้ไป
มันเป็นแบบกลาง
หนูเลยเป็นตัวแทนค่ะ
มันเป็นแบบอังคารถึงพฤหัสมั้งถ้าจำไม่ผิดอ่ะเออ
หนูเลยเป็นตัวแทนไปค่ะมันเป็น ออฟฟิศหนูหยุดช่วงอะไรอะช่วงที่มีไอ้นั่นอะ
ช่วงนั้นมันมีอะไรไม่รู้อ่ะ
ที่เขามีอะไรสักอย่างมาที่ไบเทคบางนา
อืม
เออนั่นแหละเออใช่นั่นแหละมีประชุมอาเซียนเออนั่นแหละ
อาเซียน ช่วงอาเซียน มีนโมหยุดคนเดียวแล้วกลางอาทิตย์ไม่มีใครไปได้
สั่งเสื้อยังไม่ได้เลยค่ะ ทักมาในไลน์บ้านเลยก็ได้ค่ะ แอด แอด
อิงฟ้า Official
อิงฟ้า Official Fan ค่ะ
เขียนติดกันเลย
เป็นไอ ดี นะคะ ภาษาอังกฤษเป็น at E N G F A O F F C I A
F F I
L อ้าว
F F I C I A L
อ๋อ O F F I C I
ดูดูตามชื่อเนี่ยชื่อชื่อนี่ก็ได้เนี่ยมีเขียน
A L
เขียนตาม Official Fan
แล้วก็ F A N ค่ะ ตอนมิเกนภูเก็ตต่อด้วยชัยภูมิสุดมาก
ใช่
จริงอันนั้นคือสุดจริง
แต่อันนั้นคือดีว่าไปกันได้ไปกันหลายคน
อันนั้นคือไปกันหลายคน ใช่วันที่หนูไม่ได้กินข้าวไหม เวลาไปงานต่างจังหวัดพี่อิงหนูไม่ค่อยได้กินข้าวเท่าไหร่
ทุกคนจะบอกว่าแอดมินทุกคนน่ะเวลาไปงานต่างจังหวัดหรือว่าแบบงานอะไรที่มันอะไรเงี้ย
ไม่ทุกคนแต่ว่ามันเป็นอะไรที่สนุกมากนะหนูชอบออกงานต่างจังหวัดมากคือมันวุ่นวายก็จริงแต่ว่ามันเป็นประสบการณ์ที่สนุกมากได้แบบตามพี่อิงได้แบบ
ใช่ ใช่ ถูก ได้เจอแฟนคลับคนอื่น
ได้ได้เจอแฟนคลับแบบ
ได้คุยได้เล่นอะไรเงี้ย
แฟนคลับคนอื่นของพี่อิงได้เล่นกับแฟนคลับอะไรเงี้ยแล้วก็แบบได้ได้จอยได้ทำงานกับทีมเราด้วยอะไรเงี้ยมันเป็นอะไรที่สนุกมากจริง
ใช่ แต่ทุกคนแทบไม่ไม่เวลาไปงานต่างจังหวัดไม่ค่อยมีใครได้กินข้าวทุกคนเพราะมันไม่
ๆนะโม เดี๋ยวแฟนบราซิลติดต่อไปในทวิตนะโอเคครับ
เพราะว่ามันไม่มีเวลากินเลย เพราะว่าเราขับรถไงแล้วกว่าจะเราไปถึงเนี้ยก็คือไม่ได้กินข้าวแล้ว
พี่ อืม พี่ซีนกับมัมมี่จอยก็คือสุดจริงเพราะว่าแบบก็ไปแบบทุกงานเท่าที่จะไปได้เหมือนกันจริงๆมัมมี่จอยคือบินยิ่งกว่านก
ใช่ ใช่ มันมีจอย
แบบรู้จักพี่ฟ้าแบบว่าแค่แบบไม่ถึงปีก็คือบินแบบบินเก่งมาก
บินเก่งมากมาวันเดียวบินเลยนะสมมติมามีบินกลางวันก็ก็จะกลับตีห้างานเสร็จตอนกลางคืน
สมมติ พี่ พี่ มัมมี่จอยคือแบบไอ้นี่จริงๆคือแบบ แบบว่าสุดจริงๆคือแบบเหมือนถ้าพี่อิงแบบสมมติสมมุติวันนี้คือวันเสาร์แล้วพรุ่งนี้พี่อิงมีงานอะไรเงี้ย ตอนแบบ ถ้าเขาไม่ติดธุระเขาก็จะมาตั้งแต่แบบเย็นวันวันเสาร์เลยแบบกลางบินไฟกลางคืนอะไรเงี้ยแล้วก็แบบมางานพี่อิงตอนเช้าแล้วว่า
อืม พองานจบเขาก็ไปสนามบิน
งานจบเขาก็ไปนอนที่สนามบินเลย
ตีห้าก็กลับเชียงใหม่ไปทำงานต่อ
แบบเพื่อบินตีห้ากลับเชียงใหม่ไปทำงานต่อแบบสู้สุดใจเวอร์
เขาทำอย่างนี้มาตลอดทุกคนเวลา
จริง so amazing มาก
เวลาพี่ฟ้ามีงาน ทุกวันนี้เขาก็ยังแบบชูชีวิตแบบสุดมาก
แบบทุกวันนี้คือแบบแบบว่า คือก็แบบ คือแบบขอบคุณแบบตากล้องแบบทุกๆคนเลยที่แบบ
ใช่
ที่แบบตามพี่อิงแบบไปต่างจังหวัดแบบตามถ่ายทุกงานอะไรเงี้ยคือแบบถ้าไม่มีพวกเขาอะไรเงี้ยเราก็จะไม่ได้เห็นภาพสวยๆของพี่อิงเหมือนกัน
ตามถ่าย ใช่
คือแบบขอบคุณตากล้องทุกๆคนเลยจริงๆจริง
ถ้าเขาไม่ไปก็ไม่มีรูปสวยๆนะ ทุกๆคนที่ถ่ายเลยทุกแอค
คือแบบทุกๆแอคจริงๆอะคือแบบขอบ
เวลาเราเห็นแบบตากล้องหลายๆคนไปตามงานต่างจังหวัด
ขอบพระคุณแบบมากๆจริงๆที่เขาแบบตามถ่าย ตามถ่ายพี่อิงแล้วก็แบบน้องๆอะไรเงี้ย
มันทำให้ศิลปินแบบว่ามีภาพสวยๆมีโปรไฟ่ล์ดีๆมีอะไรอย่างนี้เลยนะ
ใช ใช่มันเหมือนมันเหมือนแบบ คือคือ
ยิ่งเวลาสื่อภาพไปใช้อ่ะ
ใช่คือแบบมันเหมือนเป็นการโปรโมตตัวตัวเมนเราด้วยนะแบบคือแบบขอบคุณเขาแบบมากๆจริง
มันทำให้เราแบบ ใช่
มีแพลนมาอุดรไหมคะยังไม่แน่ใจเลยค่ะทุกคน
ไม่แน่ใจเลยงับ รถติดมากงับ
ที่แฟนเขา ก็ดู นั่นแหละทุกคนคือแบบว่า คืออย่างอย่างอย่างแบบคนที่ถ่ายแฟนแคมแบบพี่ฟ้าอะไรเงี้ยบางทีก็อยากแบบว่าทุกคนอย่าไปตัดเครดิตเขานะเพราะว่า จริงๆการถ่ายแฟนแคมหนึ่งอันอะมันไม่ได้แบบ
มันยากนะทุกคน
มันมันไม่ได้ง่ายๆนะทุกคนแบบว่าการ
ไม่ใช่แค่ไปยืนแล้วก็ถ่ายได้เลยนะ
ใช่ไม่ให้ไปยืนก็ถ่ายได้เลยนะคือแบบว่า
มันต้องแบบ
คือคือเขาอะต้องแบบทนเมื่อยแบบนู่นนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
ได้ที่ให้ทัน
เขาต้องวิ่งแบบตามนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยจริงๆเวลาแบบถ้าเกิดใครอยากจะเอาคลิปเขาไปลงอะไรเงี้ย คือหนูคิดว่าพวกพี่ๆที่เขาถ่ายวิดีโอมาให้ทุกคนดูอ่ะ เขาอ่ะไม่ได้มีปัญหาหรอกการที่ทุกคนเอารูปเอาคลิปเขาไปลงไปลงแบบในแอคส่วนตัวหรืออะไรเงี้ยแต่การที่เราไปตัดเครดิตเขาอ่ะมันเป็นอะไรที่ไม่น่ารักนะทุกคน ขำตอนไปร้อยเอ็ดนะสนามบินไกลมากยัดกันไปในรถสุดๆแล้วพี่จ๊อบพาหลงค่ะ
<laughs>
พี่จ๊อบพาไปโรงแรมอีกโรงแรมหนึ่งค่ะซึ่ง
ชื่อเหมือนกันต่างกันแค่ตัวเลข
ใช่แล้วโรงแรมนั้นคืออยู่ไกลมาก
ต้องวนกลับไปอีกเกือบสี่สิบนาที
แล้วก็คือขับออกไปไกลมากคือใกล้จะถึงโรงแรมอันนั้น
แล้วลูกก็จะถึงแล้ว
คือแบบว่าใกล้ถึงโรงแรมอันอันนั้นที่พี่จ๊อบ search ไปแล้วแต่คือไม่ใช่โรงแรมที่เราพักกัน
อืม <laughs> ไม่ใช่
แบบทรหดอดทนจริงอันนั้นอะคือแบบตลกมาก จริงทุกคน บรรยากาศแบบแต่ละทริปอะมันแบบแตกต่างกันแบบว่าเวลาไปท่ริปต่างจังหวัดอะ
ใช
คือถึงมันแบบ มันจะพูดว่าไม่เหนื่อยก็แบบไม่ได้มัน
เหนื่อยแหละ
มันก็เหนื่อยแต่มันเป็นเหนื่อยที่มีความสุขทุกคนเข้าใจปะ
เหนื่อยมีความสุขใช่ใช่
เราได้ทั้งแบบ
เหนื่อยแบบสนุก
เราได้ทั้งแบบไปแบบไปแบบคอยแบบแบบไอ้นี่ดูแลพี่อิงแล้วก็แบบไปแบบ
ดูแลอิง
ไปร่วมงานที่พี่อิงแบบไปไปงานด้วยแล้วก็ได้แบบไปสนุกกับแฟนคลับอะไรเงี้ยคือแบบมันมันเป็น
อืม
moment ที่แบบ มันเหนื่อยแต่มีความสุขมากๆจริง เสื้อสั่งวันนี้ได้อีกทีวันไหนครับ
ล็อตสุดท้ายเราจะส่งกันวันที่สิบห้า
แล้วสุด แล้วสุดท้ายมันจะทันสิบห้าไหมถ้าเกิดเราส่งยอดให้พี่เขาคืนนี้
ทัน
คิดว่าน่า
ถ้าไม่ถึงสองสามร้อยอ่ะ
ถ้าล็อตหลังหลังหลังอ่ะถ้าล็อตหลังหลังคิดว่าน่าจะส่ง
แต่ก็ต้องส่งภายในพรุ่งนี้แหละ
ภายในวันที่ สิบห้า พฤษภาค่ะ อ๋อตอนไปร้อยเอ็ดที่ไปเล่นน้ำเหรอ
ร้อยเอ็ด
<laughs> อยู่ดีๆก็อยากโดดน้ำเฉยที่หนูไปเล่นน้ำกับพี่จอยไงที่โรงแรมอ่ะ
อ๋อ เออ เออใช่มันร้อนเนาะแล้วแบบเราก็รู้ใช่ไหมวันนั้นนะที่ร้อนแล้วก็อยู่ๆก็แบบนึกถึงสระว่ายน้ำ
ใช่ เขาถามอีกแล้วว่าร้อยเอ็ดมีอะไรหนูก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้ค่ะ แต่รู้ว่าพี่อิงน่าจะหลับนะเราคิดว่าน่าจะหลับพี่อิงน่าจะหลับ
ไม่มีใครรู้งับ
น้องชายยังไม่รู้เลยน้องชายยังบอกว่าไม่มีอะไรร้อยเอ็ดไม่มีอะไรหนูก็ไม่รู้เหมือนกัน
เข้ามาไว้ก่อน
เวลาแบบว่าอยาก ถ้าแบบว่าทุกคนมีโอกาสได้แบบมาตามพี่อิงอ่ะหนูอยากให้ทุกคนมาลองทริปต่างจังหวัดสักหนึ่งทริปเริ่มแบบจากแบบ สองวันสองวันหนึ่งคืนก่อนละกันเริ่มจากสองวันหนึ่งคืนก่อนแบบใกล้ๆกันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใกล้ๆ
มันเป็นอะไรที่แบบสนุกนะ
เดี๋ยวคิดว่าก็ต้องมีทริปต่างจังหวัดแน่ๆทุกคนในแต่ละปีมันจะต้องมี
งานแคสมีวันไหนคะงานแคสมีวันที่สิบหกครับผม
หกฮะ
ทุกคนหนูจะหนูถึงตลาดห้วยขวางแล้ว
แต่รถติดมาก
รถติดสุดๆ
ติดฝุดๆ
แต่ตั้งแต่มาตามพี่อิงก็คือแบบว่า
ทุกคนเคยมาไหว้ตรงพระพิฆเนศตรงห้วยขวางกันไหม
ชื่อแบบ อืมเคยมาไหว้ปะหนูเคยมานะเอ้ย
บอกว่ามันศักดิ์สิทธิ์มากนะ
จริงรีวิวว่าศักดิ์สิทธิ์จริง
มันศักดิ์สิทธิ์ทุกคนถ้า
ออกต่างจังหวัดแบบนี้ สองแบบปีสองสองคงน้อย อ่า แต่หนูคิดว่าพี่อิงน่าจะได้มีออกงานต่างจังหวัดอีกแน่ๆปีนี้
อ่ายังไงพี่ฟ้าก็มีงานออกจากออกต่างจังหวัด เยอะเหมือนเดิมแน่นอนทุกคนนี่พอจะแบบว่า มองออก
ได้ยินมาแว่วๆเหมือนกันว่าแบบเออ จะมีนะมีแบบออกงานต่างจังหวัดแบบปีนี้อีก
ค่ะ ได้ยินมาแว่วๆเหมือนกันทุกคนก็
นโมบอกว่าถ้าได้แล้วได้สองแสนนโมจะไปโดดน้ำ
อ่าสองแสนไอ้นี่ไงกดใจ
อ๋อ
กดใจไง
เมื่อไหร่อ่ะอ๋อใช่ที่ร้อยเอ็ดใช่ไหมโอเค
ก็ที่ร้อยเอ็ดไงที่กดใจอ่ะเออ
โอเคเราก็เลยไปโดดน้ำเลย
แล้วมามีจอยก็เห็นว่าเออน่าเล่นแล้วก็โดดเป็นเพื่อน
สสนุกดีก็เลยไป
หนุกทุกคนเวลาไปต่างจังหวัดอะเห็นปะ
แอดมินรวมตัวกันได้ยังไง
เจอกันตามงานค่ะ
ก็จริงๆเราก็แบบว่าเจอกันจะคือจริงๆเราคุยกันในด้อมอยู่แล้วคือเหมือน
อยู่ด้อมหนึ่ง
คือ คือเหมือนเราตอนนั้นเราอยู่ด้อมหนึ่งกันหมดทุกคนอย่างเงี้ยแล้วเราก็คุยกันแบบ
อยู่ตั้งแต่ประมาณแบบหลักร้อยอะทุกคน
ใช่คือหนูคือหนูอ่ะ คือตอนที่ที่พี่ฟ้าไปอยู่ไปอยู่แบบขอนแก่นใช่ไหมหนูก็ตามไปตามไปหาพี่ฟ้าแบบ
ใช่
เกือบสองอาทิตย์อะไรเงี้ยก็คือพี่ฟ้าอยู่ที่
น้ำโมคือเป็นคนขอนแก่นอยู่เลยที่นั่นเลย
ใช่แบบว่าเช่ามอไซค์ก็คือแวะแงนแงนมอไซค์แบบไปซื้อ
มีอะไรก็คือติดต่อหาน้ำโมน้ำโมิก็ไปแว้นมอไซค์ไปซื้อ
จร ง ซื้อของอะไรเอ่ยเตยใจให้พี่อิงอะไรอย่างงี้แบบว่า แบบว่าด้อมอยากต้องการอะไรก็คือไปหาไปสรรหามาให้ที่ขอนแก่น ก็คือเป็นทริปที่สนุกเหมือนกันสำหรับหนูตอนที่ไปตามพี่อิงที่ขอนแก่นตอนนั้นที่พี่อิงเก็บตัว คือเหมือนเราอ่ะก็คุยงานกับคือแบบเหมือนวานวานแบบคุยงานกันอะไรอย่างเงี้ย ผ่านทางแบบด้อมอยู่แล้วอะไรเงี้ย
จนมัน จนมันแบบ
จนแบบว่ามันแบบสนิทกันเงี้ยแล้วพอมาเจอกันแบบหน้างานอะไรเงี้ย
สนิทอ่ะ
วันแรกที่เจอกันอะไรเงี้ยก็เหมือนคุยกันหน้างานอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่
คุยกันหน้างานอะไรอย่างงี้ แล้วเหมือนตอนที่แบบเราเริ่มเริ่มแบบตั้งแบบโซชงโซเชียลอะไรเงี้ยแล้วก็มีการคุยกับพี่ปายแล้วว่าเออแบบเราจะจะทำ จะทำแบบ
มีทวิตเตอร์
เออทวิตเตอร์อินสตาแกรมแล้วก็แล้วก็เพจ
เพราะอยากแบบโปรโมทอยากให้พี่ฟ้าแบบ
เพจให้พี่ฟ้านะ
อะไรอย่างเงี้ย มันต้องทำอย่างนี้ อย่างนี้นะ
The Street ไหนก่อนพี่แอมรถมันติดรถมันติดเนี่ยเลี้ยวเข้าลานจอดรถแล้วนี่ เลี้ยวเข้าลานจอดรถแล้ว เขาบอกว่าดูแลสีแอดมินสีเสมอกันเลยอยู่ด้วยกันง่ายเขาอยู่สองคนพนักงานอยู่สองคน นั่นแหละทุกคน ก็คือเหมือนพอเรามาเจอกันหน้างานเลยแล้วก็แบบพูดคุยกันปกติอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบทำงานร่วมกันเราก็เลยได้มาทำงานร่วมกันแต่คือก่อนที่เราจะแบบทำเพจนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเรามีการปรึกษาพี่ปายก่อนแล้วว่าเราเอออยาก
ใช่ว่าเราจะท
อยากจะทำนะคะ แบบอยากจะช่วยแบบโปรโมทพี่อิงฟ้านะคะอะไรอย่างงี้ เพราะว่าเราอะ แบบว่าอยากแบบให้พี่ฟ้าคนคนรู้จักพี่ฟ้ามากขึ้น
ำแล้วก็แบบ ไปมีทีม เอ็ม เอฟ ด้วยแล้วก็
ใช่เราตอนนั้นเราแบบ
ไปหาไปไปหาทีมที่แบบทำทวิตเตอร์ไปเลยนะทุกคน
ใช่เพราะว่าตอนนั้นอะเราพยายาม ตอนนั้นที่เราใหม่ๆเราพยายามดันเทรนทวิตกันมากๆตอนช่วงแรกอะไรเงี้ย
เราอยากให้พี่ฟ้าแบบเป็นที่รู้จักอะ
เราอยากให้พี่ฟ้าเป็นที่รู้จักเพราะว่าในทวิตเตอร์ช่วงช่วงช่วงแบบ ช่วงนั้นอะถ้าแบบ
คือเขาก็มีคนรู้จักเยอะแหละแต่ว่าตอนแต่เราอยากให้แบบติดเทรนอะ
ถ้าเหมือนแบบว่าคนแบบ ใช่เราอยากให้ติดเทรนทวิตเพราะว่าการแบบมันมีหลายๆแบบหลายๆแบรนด์หลายๆอะไรเงี้ยที่เขาวัด
มองเห็น
วัดแล้วก็มองเห็นแบบการงานแบบการจ้างงานอะไรเงี้ยผ่านการเทรนทวิตเตอร์ใช่ไหม เราก็เลยพยายามดันแท็กพี่ฟ้า
เราก็เลยมีทีม
ให้ให้ติด ให้ติดแบบว่านี่เราก็เลยมีทีมไอ้นี่ขึ้นมาน้องๆเอ็ม
ทีมน้องๆ
เอส
เอ็ม เอฟ ที่ช่วยเรื่องการเทรนแล้วก็ช่วยแอดมิน
ก็คือ ก็ ก็คือน้อง
ช่วยคิดแท็กช่วยแบบ
คิดแท็กคิดเทรนอะไรอย่างเงี้ย
ดูทุกอย่างก็คือต้อง
แบบจริงจังแบบจริงจัง
จริงจังแบบเป็นแบบเหมือนงานบริษัทเลยทุกคน
จริงๆ แบบจริงจัง
บีฟงานคุยงานการประชุมงานกันทีแบบนานมากเป็นชั่วโมง
จริงแล้วยิ่งโปรเจกต์ใหญ่ก็คือต้องใช้เวลาในการคุยกันแบบว่าค่อนข้างที่จะนานแบบสุดๆตอนนี้เราได้ทำการถึงห้วยขวางแล้วเราจะเอาอันนี้ออก เออ เออวะ เออนี่คนจังหวัดนันยังวะ เราถึงห้วยขวางละทุกคน
รอหน้าร้านนะ
มีเหนื่อยไหมครับแบบอยากเลิกเป็นแอดมิน
พี่ฟ้าเคยถามนะ
พี่ฟ้าเคยถามนะทุกคนว่าแบบเออแบบมีใครแบบว่า
พี่ฟ้าเคยถามนะทุกคน
เหนื่อยไหมแบบอยากเลิกเป็นไหมอยากแบบอยากแบบ
แบบไปทำอย่างอื่นแบบเออแบบไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้วอ่ะ
อยากถอยออกไปไหมอยากอะไร แบบแบบออกแบบไปเป็นแบบแฟนคลับธรรมดาไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อหนูลืม
ไม่แต่ว่าคือคือเราอ่ะไม่เคยคือในในทีมเราอ่ะเหมือนคิดเหมือนกันว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะเราจะไม่มีทางปล่อยมือจากพี่ฟ้าแน่ๆเออเราแบบ
เขาก็จะรู้ว่าเขาเคยถามบ่อยนะ
ใช่ เขาเคยถามบ่อยช่วงนึงอะไรเงี้ย
มันไม่ใช่แค่ครั้งครั้งเดียวนะทุกคนที่พี่ฟ้าถามเขาถามบ่อยมาก
จริง
แต่เราก็ตอบเหมือนเดิมเราก็
เราก็เราเหมือนเดิมว่าเออแบบ
มันไม่มีเหตุผลอะไรที่จะต้อง
เราไม่มีใช่เพราะว่าเพราะว่าเรารักและชื่นชอบแล้วก็ไอ้นี่ในตัวเขาในตัวแบบในตัวเขาจริงๆอ่ะ
ฉันเจอลักกี้อีกแล้ว
อวยยศตัดทีมตัดคิดทำโปสเตอร์ Show Me Love เก่งมากใช่ค่ะพี่เขาเก่งมากๆสุดๆคือนั่นแหละทุกคนมันก็เป็นประการฉะนั้น พวกเราไม่เคยคิดที่แบบจะปล่อยมือพี่ฟ้าเลยเพราะว่าเราอะรักในตัวตนเขาจริงๆแบบว่า แล้วเราก็มั่นใจเชื่อมั่นแล้วก็เคารพในการตัดสินใจของเขา ในทุกๆเรื่องเลย
ผ่านนู้นลักกี้
แบบนี้เลยเหรอ
แบบนี้เลย
ใช่แบบนี้เลย
ตกใจเลย
พรุ่งนี้ไปเพจเอ็กโปกัน
เราไม่เคยแบบ
ชวนเราไปเอ็กโปดูนะโม หมากูก็ไม่มี
<laughs>
ชวนคนไม่มีหมาไม่มีแมว
แต่หนูมีแมวนะ
อ๋อ
วันนี้หนูนอน
แมวพี่ก็มีแมวนะ
วันนี้แมวหนูมานอนมานอนแบบเกยเอาเอาเท้ามาเกยไว้ที่หน้าหนูแล้วก็ตัวก็บิด
บอกว่ามันบอกว่าแบบดูแลหนูหน่อยไหม
บิดเป็นเลขแปดเลย
อุ๊ย ดูแลหนูหน่อย น้ำโมไม่ดูแลเหรอ
ก็ก็ไม่ค่อยดูแลเท่าไหร่ช่วงที่มาตามพี่ <laughs> ไม่ค่อยมีเวลาให้แมวเท่าไหร่
แมวหมางอนกันไปหมดแล้วตอนนี้ทุกคน
จริงเพราะว่ามัวแต่ตามพี่อิง
แมวเมินหมดแล้ว
นั่นแหละทุกคนเรา จริงๆอ่ะจริงๆพวกทีม
เราตอบพี่ฟ้าถามกี่รอบเราก็ตอบเหมือนเดิม
จริงๆพวกเราทีมพวกเราก็
ไปไหนอะ
มีมีนิสัยหลายๆอย่างที่คล้ายพี่อิงอ่ะเข้าใจปะ เหมือนเราเป็นคนไม่ค่อยพูดเหมือนกันเป็นคนพูดไม่ค่อยเก่ง เวลาเวลาหนูอ่ะจริงๆไม่ใช่ไม่ไม่อยากไลฟ์นะทุกคนคืออยากไลฟ์แต่ว่าไม่รู้จะพูดอะไร
ทุกคนบางทีแฟนคลับทักทวิตมาอย่างเงี้ยแบบว่าไลฟ์หน่อยค่ะบางทีไม่ใช่ว่าเราไม่อยากไลฟ์นะเราอยากไลฟ์
ใช่อยากไลฟ์ค่ะแต่ว่าไม่รู้จะพูดอะไร
เราไม่รู้จะพูดอะไร
พูดไม่เก่ง คือถ้ามันไม่มีหัวข้อที่หนูพูดจะให้หนูพูดอ่ะหนูก็ไม่สามารถพูดได้ใครก็จะปะ
ใช่
แต่อยากไลฟ์คุยกับทุกคนนะทุกคนก็น่าจะเหงา
ใช่แต่แต่อย่างเงี้ยตะเกียน้ำโมก็แบบโอเคอยากไลฟ์นี่เลยเออน้ำโมขึ้นไลฟ์ได้สิคุยเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยแบบเลื่อยเปื่อยไป ก็เลยเออน้ำโมก็ไลฟ์เลย